ไปดูเรื่องของการปกป้องผืนป่ากันบ้างนะครับ กรมป่าไม้ได้รับมอบอาวุธปืนเล็กยาวหรือว่านินนายซึ่งก็คือนินเก้าเนี่ยนะครับจำนวน ยี่สิบ กระบอก เพื่อใช้ในการปฏิบัติหน้าที่ดูแลปกป้องผืนป่าในประเทศไทย และก็เพิ่มศักยภาพยุทโธปกรณ์ให้มีความทันสมัยมากยิ่งขึ้นครับ นายบรรณรักษ์เสริมทองรองอธิบดีกรมป่าไม้พร้อมด้วยพลโทปวริศปั้นทอง ผู้บัญชาการศูนย์อำนวยการสร้างอาวุธศูนย์การอุตสาหกรรมป้องกันประเทศและพลังงานทหารนะครับได้ร่วมพิธีด้วยร่วมกันทำพิธีส่งมอบอาวุธปืนเล็กยาวหรือว่านินนายนินเก้าเนี่ยนะครับจำนวน ยี่สิบ กระบอก ซึ่งอาวุธปืนเล็กยาวนินนายนี้นะครับเป็นผลงานการวิจัยและก็พัฒนาโดยสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมในการส่งเสริมอุตสาหกรรมป้องกันประเทศที่มุ่งเน้นการพึ่งพาตนเองและพัฒนาขีดความสามารถของบุคลากรไทยครับ ซึ่งทางท่านรองอธิบดีกรมป่าไม้ก็เปิดเผยนะครับว่ากรมป่าไม้เป็นหน่วยงานหลักที่มีหน้าที่ในการดูแลรักษาทรัพยากรป่าไม้ของประเทศเพื่อป้องกันการบุกรุกพื้นที่ป่าจากกลุ่มนายทุนและผู้กระทำผิดที่ผ่านมากรมป่าไม้ก็มียุทโธปกรณ์ในการใช้สำหรับปฏิบัติภารกิจป้องกันป่ากว่า สองพัน กระบอกบางส่วนก็เสื่อมสภาพไปตามอายุการใช้งานนะครับจึงทำให้เจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าของกรมป่าไม้มีอาวุธปืนเพื่อใช้ในการปฏิบัติหน้าที่ไม่เพียงพอนั่นเองครับ ทางกรมป่าไม้จึงได้จัดซื้ออาวุธปืนเล็กยาวขนาดความกว้างปากลำกล้อง เก้า มิลลิเมตรจำนวน ยี่สิบ กระบอกจากศูนย์อำนวยการสร้างอาวุธศูนย์อุตสาหกรรมป้องกันประเทศและพลังงานทหารกระทรวงกลาโหมสำหรับใช้ในการปฏิบัติหน้าที่พิทักษ์ป่าซึ่งอันนี้ถือว่าเป็นปืนล็อตแรกนะครับที่จะถูกนำส่งไปให้หน่วยปฏิบัติการพิเศษพยัคฆ์ไพรรวมทั้งหน่วยต่างๆจนครบถ้วนต่อไปครับ ทางด้านของนายเฉลิมชัยศรีอ่อนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมก็ได้พูดถึงอาวุธปืนนินนายหรือว่านินเก้านี้นะครับซึ่งได้ผ่านการทดสอบและก็รับรองมาตรฐานยุทโธปกรณ์จากกระทรวงกลาโหมโดยได้ส่งมอบให้กับกรมป่าไม้ในครั้งนี้นอกจากจะเป็นการเสริมศักยภาพการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าแล้วยังเป็นการส่งเสริมอุตสาหกรรมป้องกันประเทศของไทยและลดการพึ่งพาการนำเข้าจากต่างประเทศด้วยอีกทั้งก็ยังเป็นการบูรณาการการวิจัยและก็การผลิตระหว่างภาครัฐและภาคเอกชนตลอดจนโรงงานอุตสาหกรรมต่างๆภายในประเทศซึ่งเป็นการสร้างการจ้างงานภายในประเทศและเป็นการช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศอีกทางหนึ่งด้วยครับ